กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาไปดู Addon Secure Chest กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ พอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะอ่านี่หน้าตาสมุด guidebook เป็นวิธีเล่นนะก็มาเปิดดูกันได้ฮะ แต่ผมไม่ค่อยชอบสมุดคู่มือที่เป็นตัวหนังสือล้วนๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็น display อ๋อสามารถตั้งค่าได้นะ เป็นพวกแบบ มันจะมีข้อความขึ้นโชว์ ไอ ดี ของกล่องนะฮะ แล้วก็มีเสียงเปิดกล่องหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ชอบก็มาปิดได้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะว่าเป็นยังไง มาเริ่มจากกล่องแบบแรกนะฮะ กล่องแบบแรกคือกล่องไม่ปลอดภัยนะฮะ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่ากล่องไม่ปลอดภัยเราจะคราฟมันทำไมฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ นี่ฮะ ใช้หีบไม้ธรรมดาปกติ แล้วก็บล็อกไม้ นี่ฮะ แล้วก็อีกอันนึง จริงๆสองอันเนี้ยการทำงานเหมือนกันเลยฮะ แค่อัปเกรดขึ้นมา แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอัปเกรดมาทำไมนะ แค่สวยงามเหรอ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค นี่เดี๋ยวผมพาไปดูสูตรครับ อ่า ได้มาแล้วหนึ่งกล่อง อีกกล่องหนึ่งประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชัดๆอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตั้งค่าจำตอนตั้งค่าตอนแรกได้ใช่ไหมฮะ นี่ setting ถ้าเราปิดตรงนี้มันจะไม่โชว์พวกตัวเลขที่อยู่ข้างบนหัวกล่องแบบนี้ฮะ ก็ผมแนะนำว่าเปิดไว้แหละดีแล้วฮะ โอเค กล่องนี้ดียังไงใช่ไหมฮะ กล่องนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถเก็บได้สองช่องนะฮะ เออ เดี๋ยวผมขอเปิด game mode หน่อยนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นโคมไฟสองแบบ แบบนี้เลย สองแบบจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ แล้วก็ปิด game mode เห็นไหมฮะ เวลาเรากดเปิดกล่องเขาจะมีให้เลือกสองหัวข้อฮะ คือแบบที่แบบ A ช่อง A กับช่อง B ฮะ ผมเรียกว่าช่องแล้วกัน ช่อง A กับช่อง B อ่ะ พอผมเลือกไปที่ช่อง A ปุ๊บ ผมเอาไอ้นี่ใส่ไปฮะ โคมไฟปกติ แล้วก็พอกล่องปิดปุ๊บ อ่ะ ผมเลือกไปที่ช่อง B แล้วผมใส่ โคมไฟสี สี เอ้ย โคมไฟวิญญาณไปเห็นไหม คือมันจะแยกช่องเก็บ นี่พอผมกดกลับไป A ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ แบบอันนี้ฮะ โคมไฟปกติเห็นไหม ก็คือเราเหมือนมีช่องเก็บของสองช่อง โดยใช้พื้นที่แค่บล็อกเดียวฮะ ก็คือมันดีขึ้น แต่มันก็ไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันไม่ได้มีล็อกรหัสหรืออะไรเลยฮะ ก็อย่างที่เห็นคือใครมาเปิดปุ๊บ อ่ะ ก็เปิดได้เลยฮะ เออ แล้วก็วิธีการจะทุบออก แอบยุ่งยากนิดนึง คือถ้ากล่องปิดไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเราทุบออก เขาจะมีขึ้นเตือนว่าเราไม่สามารถทุบกล่องได้นะ เราต้องเปิดกล่องก่อนครั้งหนึ่ง แล้วถึงจะทุบออกได้ หรือถ้าใครจำรหัสไม่ได้ ก็ต้องใช้เป็น Skeleton Key ฮะ อันนี้คือกล่องไม่มี password ไม่ต้องใช้ Skeleton Key ก็ได้ฮะ แค่กดเปิดกล่อง แล้วก็กดทุบโป๊ะนี่ฮะเขาจะมีขึ้นมาให้ลบ อ่าประมาณนี้แล้วของก็จะได้คืนทั้งหมดนะก็คือไม่ได้หายไปไหนฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีฮะ เพราะบาง add-on อะที่เป็น add-on กล่องก็คือถ้าเราทุบบล็อกออกปุ๊บมันหายไปทั้งกล่องเลย ของไม่ได้คืนด้วย นี่ฮะ สองอันนี้ทำงานเหมือนกันเลยฮะแค่ต่างกันแค่แค่แบบวัสดุที่ใช้อะไรประมาณนี้ฮะ และก็ต่อไปจะเป็นกล่อง Pin Code นะฮะกล่อง Pin Code จะใช้เป็นไอ้นี่ฮะก็คือกล่องอันแรกเนี่ยกล่องที่เรา craft มาอันแรกเนี่ยฮะกล่องพวกเนี้ย สองอันนี้ฮะ เอามา craft คู่กับปุ่มไม้ ก็จะได้ออกมาเป็น Pin Code เป็นกล่อง Pin Code ฮะเป็นหีบ Pin Code เดี๋ยวผมพาไป craft ให้ดูฮะ เนี่ยเอามาสองอันเลย นี่ วิธี craft ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูวิธี โป๊ะเข้าให้ อ่านี่หน้าตากล่อง การทำงานเหมือนกันเช่นเคยฮะต่างกันแค่วัสดุเท่านั้นเอง โอเคการทำงานของกล่องนี้ก็คือเป็น Pin Code ให้นึกถึง เนี่ยคือรหัสอ่ะมันเป็นตัวเลขมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่เท่านั้นให้จำตัวเลขก็ได้ฮะ อย่างอันเนี้ยผมจะตั้งกล่องเป็น หนึ่ง สอง สอง สามเป็นรหัสแบบสี่ตัวฮะและเขาก็จะมีขึ้นเตือนย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราตั้งรหัสเป็นหนึ่ง สอง สอง สามไปฮะ เท่านี้มันก็ล็อกรหัสแล้วแต่มันตั้งได้แค่สี่ตัวฮะ มันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นแต่มันก็ยังมีล็อกรหัส โอเคแล้วก็กดอ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ผิดให้ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ฮะมันจะเปิดไม่ได้เราต้องพิมพ์หนึ่ง สอง สอง สามที่เราตั้งไว้ โอเคนี่เปิดได้แล้วฮะ เราก็เลือกไปเราอยากเปิดดูช่องไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถเก็บของได้ฮะ อันนี้ค่อนข้างเจ๋งขึ้นมาแล้วนะก็คือใส่รหัสได้สี่ตัว สี่ตัวเลขนี่ อันนี้คือเปิดครั้งแรกนะเปิดครั้งแรกเขาจะให้เราตั้งรหัสก็ดูฮะ set set pin code เราอยากตั้งรหัสอะไรก็ตั้งไปฮะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ฮะแต่ก็ระวังคนมาเปิดด้วย เอาเนี้ยผมว่า add-on ตัวนี้เจ๋งดีนะ เจ๋งตรงที่ว่าแบบเราตั้งรหัสเปิดกล่องได้อะใครกลัวเพื่อนขโมยกล่องอะไรเงี้ย ก็ลองมาตั้ง password ดูได้ฮะ อ่ะไปกันต่อ ต่อไปจะเป็น password กล่อง password นะฮะกล่องนี้จะใช้เป็นแท่นเหยียบเป็นแป้นเหยียบไม้ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแป้นเหยียบเหล็ก นี่ฮะ อ่า อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ วางให้ดู โป๊ะเขาให้ นี่ครับ ต่างจากไอ้เมื่อกี้นี้ยังไงใช่ไหมฮะ เมื่อกี้นี้ตั้งได้แค่สี่ตัวฮะ อันนี้เราตั้งได้มากกว่าสี่ตัว เราจะตั้งแปดตัว เก้าตัว หรืออะไรก็ได้ฮะ แล้วใส่เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับผม อย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น Q Q หนึ่ง สอง สาม สี่ อะ Q หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ Q หนึ่ง สอง สาม สี่ คือการตั้งรหัสจะยากขึ้นกว่ากล่องเมื่อกี้นี้เยอะเลยฮะ กันคนขโมยนั่นแหละ แล้วก็ช่องที่สามอันนี้จะเป็นคำถามกันลืม ไม่ใช่คำถามกันลืมสิ เอาไว้กันตัวเองลืมฮะ เราก็ตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ Q แล้วก็ใส่เป็นดอกจันก็ได้อะ เป็นช่องว่างไว้ว่าเราใส่รหัสประมาณนี้นะ แล้วก็สี่อะไรเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมฮะ คือให้ตัวเองนึกรหัสผ่านได้อะ เผื่อตัวเองลืมอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราก็ใส่ไปอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวรอกล่องปิดก่อนนะ โอเค พอกล่องปิดแล้วนี่ฮะ เขาจะขึ้นให้ใส่ password เราก็ใส่ไป Q หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ฮะ เจ๋งมาก คือเริ่มมีความปลอดภัยเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะ ถ้าเราใส่ผิด Q หนึ่ง สอง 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 เห็นไหม มันก็จะเปิดไม่ได้ฮะ พอเปิดไม่ได้เขาก็จะมีรหัสขึ้นเตือนเห็นไหม ว่า Q ดอกจัน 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 สี่ ที่เราใส่เมื่อกี้เนี้ย คือเอาไว้เตือนความจำของตัวเองว่า เอ้ย รหัสผิดนะ เราใส่ก่อนหน้านี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ให้คนอื่นรู้ แต่ให้ตัวเองนึกขึ้นได้อะไรประมาณนี้ฮะ ต่อไปเป็นกล่องที่ล็อกด้วยกุญแจนะฮะ ล็อกด้วยกุญแจไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ฮะ เป็น key chest นะ ของที่ใช้ก็จะราคาแพงขึ้นด้วย เพราะใช้เป็นทอง เห็นปะ แล้วก็อันต่อไปจะใช้เป็นเหล็ก เออ ก็แปลกดี แทนที่จะใช้ทองทั้งคู่นะ โอเคฮะ ไป ไปดูกัน เมื่อเราวางกล่องไปแล้ว กล่องอันเนี้ย เมื่อเราวางกล่องไปแล้ว เราจะได้กุญแจมาดอกหนึ่งฮะ ไม่ ไม่ใช่ตอนวางสิ ตอนเปิด อ่า นี่ พอเราเปิดกล่องครั้งแรก เราจะได้กุญแจมาดอกหนึ่ง แล้วในกุญแจเขาจะมีบอกเห็นไหม เป็นตัวเลข หนึ่งสองหกหกสองหนึ่ง แล้วบนกล่องเขาก็จะมีเขียนบอกเห็นไหม ไอ ดี หนึ่งสองหกหกสองหนึ่ง ไอ ดี ต้องตรงกันนะฮะ ไม่งั้นเปิดไม่ได้ นี่ อ๋อ กล่องเหล็กเป็นแบบพัด เป็น เป็นคีย์การ์ดฮะ แต่ ไอ ดี ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนกันนะ เห็นไหม หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด คือเราต้องดูเลข ไอ ดี ที่ตรงกันนะฮะ เราสลับไม่ได้นะ เห็นไหม ต้องใส่ให้ตรงกันเท่านั้นถึงจะเปิดได้ อันเนี้ยมีข้อดีก็คือเราไม่ต้องจำรหัสผ่าน เห็นไหมพวกนั้นอ่ะ พวกนั้นคือถ้าเราลืมรหัสผ่านเราก็เปิดกล่องไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยไม่ต้องจำก็คือขอแค่มีคีย์เนี้ยเรามาใส่ปุ๊บเปิดได้เลย อ่าเห็นไหมใช้งานง่ายมาก แต่ข้อเสียข้อเสียเลยห้ามทำกุญแจหาย กุญแจหายก็คือเราจะเปิดไม่ได้อีกเลยอีกเลยฮะ เราต้องเก็บกุญแจไว้ให้ดีๆก็คือต้องเก็บไว้ในตัวเนี่ยนะฮะ เก็บไว้ให้ดีๆนะฮะอย่าทำหายเด็ดขาด โอเคประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับสองกล่องนี้ และต่อไปจะเป็นกล่องเก็บของแบบ redstone ฮะกล่องเก็บของแบบ redstone จะใช้เป็นหลอดไฟ redstone อันหนึ่งวางไว้ข้างบน ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผม craft ให้ดูปึ๊บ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 มา นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ก็จะให้กล่องเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วอย่าลืมทำแผงวงจร redstone ไว้ด้วยนะครับผม คือมันต้องใช้คู่กันนะเดี๋ยวผมทำงานให้ดูนะก็คือถ้าเราเปิดแบบปกติเนี่ยเห็นไหมมันจะเปิดไม่ได้เลยฮะมันจะขึ้นเตือนเนี่ยเปิดไม่ได้ ต้องทำงานผ่าน redstone เท่านั้น ก็คือเราก็ต้องวางแผงวงจรไว้อะเนี่ย วางไว้อย่างเงี้ย คือเหมือนแบบไม่รู้อ่ะอันนี้ผมรู้สึกว่าแอบใช้ยากนิดนึง คือเราต้องไปซ่อนเขาเรียกว่าไงเราต้องไปซ่อนแผงวงจร redstone อ่ะเพื่อไม่ให้คนเห็นว่าเราวางปุ่มกดไว้ตรงไหนฮะ อ่าประมาณนี้ เราก็วางเป็นคันโยกอย่างนี้ก็ได้นะพอเรากดปุ๊บ อ่ากล่องถึงจะทำงานฮะ เห็นไหม แล้วเราไม่ได้แบบสลับ ช่องหนึ่งช่องสองง่ายๆนะ นี่ฮะคือมันจะล็อกเป็นช่อง A ไว้เลยเห็นไหมช่อง A เราก็ปิดปุ๊บพอเราปิดเสร็จปุ๊บเราถึงจะเปลี่ยนเป็นช่อง B ได้นะฮะแล้วก็กดใหม่ นี่แล้วผมก็ใส่เป็นการ์ดไปเห็นไหมแล้วก็กดปิด แล้วก็เปลี่ยนเป็นช่อง A แล้วก็กดเปิด อ่าก็จะเห็นเป็นกุญแจเหมือนเดิมเห็นไหม แล้วก็ปิด แล้วก็กดเป็น B อ่าแล้วก็เอาคีย์การ์ดออกมาอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ คือต้องทำงานผ่าน redstone เท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้นเลยนะฮะเพราะว่ามันมันไอ้นี่ไม่ได้ นี่ฮะสองกล่องเหมือนกันเป๊ะคือต้องทำงานผ่าน redstone เราต้องเอา redstone ไปซ่อนนะประมาณนั้น และต่อไปจะเป็นหีบเก็บของแบบ player ฮะ แบบ player นี่คือยังไงใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเจ๋งดีนะ นี่ฮะ แล้วก็นี่เหมือนกันคือใช้เป็นโคมไฟวิญญาณนะ ในการ craft ทั้งคู่เลยฮะสูตร craft จะเป็นประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดู พอเราวางไปเสร็จแล้วเราจะได้เป็นการ์ดมาใบหนึ่ง นี่ฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าทำการ์ดหายเนี่ย มันมันจะเป็นไรไหม เดี๋ยวผมขอลองโยนการ์ดไปนะ อืม คือถ้าการ์ดหายก็ไม่ทำงานเลยฮะ การ์ดไม่มีบอกเหรอ อ๋อ คือเราต้องเอาการ์ดไปใส่นะฮะ นี่ เอาการ์ดไปใส่ พอเราเอาการ์ดไปใส่เสร็จปุ๊บ เราจะใช้ได้แค่คนเดียวนะ จะไม่มีใครใช้ได้อีกนอกจากเราคนเดียวเท่านั้น เฮ้ย อันนี้เจ๋งอะ เฮ้ย อันนี้ดีมากเลย ดีกว่ากุญแจอีกฮะ ของครับก็ใช้เป็นโคมไฟวิญญาณนะ อันหนึ่ง นี่ คนอื่นก็จะเปิดไม่ได้นะ นอกจากเรา ถ้าเราเอาการ์ดไปใส่แล้ว มันจะล็อกแค่กับเราเท่านั้นฮะ และก็อันสุดท้ายนี้จะเป็นหีบ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ หีบ อี เอ็กซ์ พี อันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ ใช้ของค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนิดนึง นี่ใช้เป็นโซ่กับไข่มุก นี่ฮะ โอเค แล้วก็สูตรคราฟก็ตามนี้เลยฮะ นี่ครับ อ่า พอเราได้กล่องแบบนี้มาแล้ว นี่ กล่องนี้ไม่ใช่กล่องเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ไม่ใช่กล่องเก็บ อี เอ็กซ์ พี มันเป็นกล่องที่เอาไว้ตรวจ อี เอ็กซ์ พี ในการเปิดฮะ เช่นสมมุติว่าเราล็อกกล่องนี้ว่า ต้องเล่นถึงเวล ยี่สิบ ถึงจะเปิดกล่องได้ นี่ฮะ ยี่สิบ อ่ะ ผมตั้งไว้ ยี่สิบ อุ้ย มือลั่น เด้ง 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 เออชา อ่ะ อันนี้คือผมตั้งไว้ ยี่สิบ แล้วนะ ตอนนี้ตัวละครผมเป็นเวลศูนย์นะฮะ สังเกตตรงนี้นะ ตัวละครผมไม่มีเวลนะตอนนี้ พอผมกดเปิดกล่องปุ๊บ มันบอกว่า อี เอ็กซ์ พี ยังไม่ถึงอ่ะ ต้องเลเวล ยี่สิบ ก่อนถึงจะเปิดได้ เดี๋ยวผมขอเสก อี เอ็กซ์ พี หน่อยนะ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ยี่สิบ แอล แล้วก็เสกเข้าตัวเอง โอ้ ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดกล่อง เห็นไหมฮะ เปิดกล่องได้แล้ว เราไม่ต้องเสีย อี เอ็กซ์ พี นะฮะ มันแค่เอาไว้เช็คว่าเลเวลเราถึงพอที่จะเปิดกล่องหรือเปล่า คืออันนี้ผมมองว่ามันเหมาะกับเอาไปทำแบบเซิร์ฟแบบกำหนดเลเวลอะ พอเลเวลถึงปุ๊บเราก็แจกของอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ อ่ะ กล่องนี้เดี๋ยวผมตั้งเป็นเลเวล ห้าสิบ อ่า ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบ ใช่ไหม ผมกดเปิดเห็นไหม มันเปิดไม่ได้ มันบอกว่าต้องถึงเลเวล ห้าสิบ ก่อน นั้นเดี๋ยวผมเสกอีก สามสิบ เวล ปุ๊บ ตอนนี้เป็นเลเวล ห้าสิบ แล้ว เดี๋ยวเปิดปุ๊บ อ่า เห็นไหม เปิดกล่องได้แล้วฮะ ก็คือมันเอาไว้ล็อกกำหนดเลเวลที่จะใช้งานนะฮะ ใครเลเวลไม่ถึงก็จะใช้งานกล่องนี้ไม่ได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมลองอันนี้หน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็จะปิดคลิปแล้ว ผมขอลองเอา ที เอ็น ที มาระเบิดดูหน่อย ผมอยากรู้ว่ามันระเบิดได้หรือเปล่าฮะ อ่า นี่ โบ๊ะเขาให้ โอ้ กล่อง ทำอะไรกล่องไม่ได้นะฮะ สำหรับใครกลัวว่าเพื่อนจะทุบบล็อกหรือเอา ที เอ็น ที ระเบิด มันทำอะไรกล่องนี้ไม่ได้ฮะ ตามที่เห็นเลยฮะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Secure Chest ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย